มีแฟนแล้วย่ะ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ไปก่อนเสียเวลาไม่ดี
ว่าเป็นผัวของอุสา มันหมายความว่าอย่างไร เพราะใจของพระองค์ก็ยังรักอุสาอยู่
คำพูดของไอ้แสง เราไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่
คนดูเยอะมากก็บอก
แต่ตอนนี้ข้ายังรักและห่วงหา แต่อุสาคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะตามไปดูซิว่า และจะดูใจซิ ถ้าเป็นเรื่องจริง
เพิ่งมาครั้งแรก
ในวันนี้ร่ำรวยร้อยล้านพันล้านท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้โชคดี ไม่ว่าจะมาใกล้หรือมาไกลมาจากราชบุรี
บ้านกำนันแดง
หรือนครนายก สมุทรปราการสุพรรณบุรีอ่างทอง
พานทองชลบุรี
นะครับก็ขอให้โชคดีมีชัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พระนครศรีอยุธยาเล่นคนสองเมีย
คนนี้มสอง
มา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 คุณแม่มามั่งสอง ไปแกแล้วจ้า ไปแล้ว
เดี๋ยวดิยังไม่ได้ถ่ายเลยไปไหนแล้ว
ฮะอ่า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 
ถ่ายรถก่อน
ยังไม่ให้ตังค์พระเอกเลย
ไม่ต้องให้
ให้คนนี้
ให้ให้เลย
เอออะไรไม่เกี่ยวเลย
หนูด้วย
ให้รางวัลหรอก
หนูขอตังค์ด้วยนะคะ
<laughs>
หนูขอตังค์ด้วยนะคะ
คนนี้
ไม่เคยเลยนะ
คนนี้ให้ทุกวันอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> วัดต้นสตือ
นี่ นี่บ๊ายบาย โอเคได้เลย บอกเลย
นะ ต้องแวะ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> ต้องแวะบ้านโป่งมั่ง
ไม่มีสตาร์บัคไม่มีมีแต่เมซอน
ต้องไปเที่ยวบ้านโป่งมั่งดีกว่า
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ
จ้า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 สวัสดีจ้า
คุยกันทักมาได้ทักมาได้
แต่ห้ามทักยืมเงิน
ยืมเงินยืมเงินตัวใครตัวมัน
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
จ้า
จ้าจ้า
แม่รอแล้ว
อ้าวเข้าแถวให้ดี เห็นเปล่าพระเอก
เห็นเห็นเห็นอยู่
นะ
กับธงกระโยด
ใจกันเยอะๆนะครับกับทีมงานการแสดงนะครับขอ
ที่ ยี่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัดธงกระโยด
พระเอกไปไหน